สวัสดีครับผมบัตรนะครับ วันนี้นะครับบัตรจะพามาชมพื้นที่นะครับเป็นที่แปลงเล็กนะครับเนื้อที่1 ไร่ 1 งานนะครับตั้งอยู่ บ้านกุงนะครับ ตำบลบ่อทองอำเภอกบินทร์บุรีจังหวัดปราจีนบุรีนะครับ อันนี้เป็นสภาพทางเข้ามาลงจากถนน คอนกรีตลงมาสัก70 เมตร นี่เลยนะครับ ที่ดินที่ต้องการจะขายก็คือแปลงนี้ นี่เลยนะครับ หลักเขตตั้งแต่เสาปูนตรงเนี้ย นี่นะครับ แล้วก็ยาวไปด้านหลังติดกับเพื่อนบ้าน นี่ครับเพื่อนบ้านด้านขวามือแล้วก็ ยาวไปนะครับ 25-30 เมตรก็ไปถึงนู่นเลย นะครับด้านหลังก็ติดกับแนวรั้วของเพื่อนบ้าน ที่ดินที่ต้องการจะขายคือแปลงนี้นะครับ1 ไร่ 1 งาน นี่นะครับแปลงนี้เลย ยาวไปด้านหลังนะครับสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับยาวไปด้านหลัง นี่นะครับระดับก็ ด้านนี้ก็เกือบเสมอถนนนะครับด้านนี้จะต่ำกว่าถนนประมาณสัก50 เซนนะครับแล้วก็ slope ลง ด้านท้ายนะครับก็คือที่จะ slope ลงเป็นที่ เนินเขา slope ลงไปนะครับ1 ไร่ 1 งานนะครับนี่เลยมีเพื่อนบ้าน น้ำประปาเรียบร้อยไฟฟ้าเรียบร้อย นะครับตั้งอยู่บ้านกุงนะครับตำบลบ่อทอง อำเภอกบินทร์บุรีจังหวัดปราจีนบุรีนะครับ ตรงข้ามกันไปก็จะเป็นเพื่อนบ้านลักษณะนี้เลย นี่นะครับ พื้นที่ตรงนี้ออกไปถนนสุวรรณสอนนะครับ33เพียงแค่7 กิโลเท่านั้นแล้วก็ออกไปจากแปลงเนี่ยออกไปถนนคอนกรีตเนี่ยนะครับมองเห็นเนี่ย เพียงแค่นิดเดียวนะครับ แล้วก็จากตรงนี้ออกไปถนน 2006 นะครับ 2006 ออกไปแค่200 กว่าเมตร 260 เมตรนะครับ นี่นะครับมีเพื่อนบ้านนะครับ มีเพื่อนบ้านล้อมรอบเลย พื้นที่ตรงนี้นะครับออกไปถนน 2006 นะครับ260 เมตรอันนี้เป็นถนนคอนกรีตนะครับเราเข้ามาประมาณสัก70 เมตรนะครับก็จะเป็น ขี่ตามถนนลูกรังเข้ามาประมาณ70 เมตรนะครับเป็นถนนสาธารณะ มีไฟฟ้าน้ำประปาเรียบร้อยนะครับมีเพื่อนบ้าน ซ้ายและขวาเลยนะครับเนื้อที่1 ไร่ 1 งาน นะครับคุณพี่ตั้งราคาขายไว้อยู่ที่ 550,000 บาท นะครับ 550,000 บาทยกแปลงนะครับพร้อมโอนทุกอย่างเลยนะครับ1 ไร่ 1 งานนะครับ พื้นที่ตรงนี้นะครับออกไปสี่แยกกบินทร์บุรี14 กิโลเท่านั้นนะครับจากตรงนี้ออกไปสี่แยกกบินทร์บุรี นะครับระยะทาง14 กิโลแล้วก็ ถ้าท่านเดินทางมาชมที่ดินแปลงนี้นะครับมาเปรียบเทียบจากฟิวเจอร์พาร์ครังสิต155 กิโลนะครับ สนามบินสุวรรณภูมิ150 กิโลนะครับชลบุรี147 กิโลเท่านั้น ถ้าท่านเดินทางมาเปรียบเทียบจากฉะเชิงเทรานะครับ ฉะเชิงเทราอยู่ที่115กิโลนะครับ ที่ดินตั้งอยู่บ้านกุงนะครับตำบลบ่อทองอำเภอกบินทร์บุรีจังหวัดปราจีนบุรี นะครับ เป็นโฉนดคุดแดงใบเดียวเลยนะครับโฉนดพร้อมโอน นะครับไม่ได้ติดจำนองอะไรนะครับทางคุณพี่เจ้าของต้องการจะขายหลักเขตก็ ตั้งแต่เสาตรงนี้ นะครับประมาณนี้เลยนะครับเสาปูนตรงนี้ แล้วก็ตรงไปด้านท้ายแปลงนะครับแล้วก็ ยาวไปด้านนี้ประมาณ 25-30 เมตรไปถึงต้นไม้ใหญ่นู้นเลย นะครับแล้วรูปแปลงเป็นสี่เหลี่ยม นี่เลยแบบนี้เลยนะครับ ระดับก็ กำลังทำบ้านสวยๆเลยนะครับ ตรงนี้ห่างนิคมบ่อทองนะครับนิคมเปิดใหม่ ระยะทางอยู่ที่15กิโลเท่านั้น นะครับมีเพื่อนบ้านไฟฟ้าน้ำประปาเรียบร้อย บัตรไม่ได้พาเดินเข้าไปในนะครับภายในแปลงไม่มีหลุมไม่มีบ่อนะครับก็เป็นที่ slope ลงเฉยๆนะครับ slope ลงงี้ ยาวไปถึงต้นยูคาด้านท้ายนะครับเลยกอไผ่กอนี้ไปอีก นะครับรูปแปลงสี่เหลี่ยมเลยนะครับ โฉนดคุดแดงนสสี่จอนะครับ วันนี้นะครับบัตรขออวยพรให้คุณทุกท่านนะครับพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านนะครับมีแต่ความร่ำรวยนะครับ เงินไหลนองทองไหลมาเป็นหมื่นล้านแสนล้าน ประกอบกิจการอะไรก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองนะครับให้ประสบความสำเร็จ ในหน้าที่การงานทุกท่านนะครับให้สุขภาพแข็งแรง มีแต่ความร่ำรวยความเจริญรุ่งเรืองนะครับ ถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้บัตรด้วยนะครับบัตรก็ กราบขอบพระคุณทุกท่านไว้เป็นอย่างสูงเลยทีเดียวนะครับ ผิดพลาดประการใดก็ต้องกราบขออภัยทุกท่านไว้เป็นอย่างสูงเช่นกัน สำหรับวันนี้นะครับบัตรขอจบที่ดิน1ไร่1งาน ตั้งอยู่บ้านกุงตำบลบ่อทองอำเภอกบินทร์บุรีจังหวัดปราจีนบุรี ขอฝากไว้แต่เพียงเท่านี้ สนใจนะครับเบอร์ 0980075266 นะครับ 0980075266 ด้านในก็มีเพื่อนบ้านนะครับลึกเข้าไปนะครับเนี่ยตามแนวเสาไฟ เข้าไปนะครับ เป็นอีกหนึ่งแปลงนะครับที่สวยเลยทีเดียวนะครับ ตรงนี้เราปรับถมตกแต่งนิดหน่อยเราสามารถทำบ้าน ได้สวยๆเลยนะครับเนื้อที่1ไร่1งานนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้บัตรขอจบ ที่ดิน1ไร่1งานตั้งอยู่บ้านกุงตำบลบ่อทองอำเภอกบินทร์บุรีจังหวัดปราจีนบุรี ขอฝากไว้แต่เพียงเท่านี้ สำหรับวันนี้ขอกราบสวัสดีครับ